สองสาเหตุหลักของการมีผิวที่แก่ นี่คือหนึ่งคลิปในซีรีส์ของเหตุผลที่ว่าทำไมค่ะ เราจะต้อง resurfacing อย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อปี ในคนที่อายุ สามสิบ up ถ้าอีกนิดนึง resurfacing คืออะไรนะคะ ก็คือการทำให้หน้าเรามีบาดแผลแบบสวยงามค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นการนะคะที่ทำให้ผิวของเรามันมีการสร้างตัวขึ้นใหม่ค่ะ regenerate นะคะ ทดแทนผิวเก่าๆเสื่อมโทรมที่เป็นไปตามกาลเวลาของเราเนี่ยนะคะ ให้มันมีการสร้างใหม่ขึ้นทดแทน replacement ไปค่ะ ล้างบางผิวเก่าออก แล้วก็สร้างผิวใหม่ขึ้นทดแทนนะคะ อย่างเช่นในโปรแกรมของ Dream Recell Therapy ของหมอ Dream นะคะ ที่ Dream ใช้ขั้นตอนหลักก็คือ Venus Viva นะคะอา tie-in สินค้าเข้าไป Venus Viva นะคะ Nano Fractional Radio Frequency ค่ะ เป็นตัวการในการทำ Resurfacing ให้คนไข้นะคะ แล้วก็ผนวกกับศาสตร์ของ Regenerative Medicine from Stem Cell and Product นะคะ ก็คือศาสตร์ที่เราไปยืมเอาเอ่อเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ที่ได้จากเซลล์ต้นกำเนิดเอามาใช้นะคะ เพื่อที่จะทดแทนนะคะไอ้พวกกลุ่มเซลล์ mediator เลยนะคะ หรือว่าพวกกลุ่มเซลล์ต่างๆนะคะ ที่ร่างกายมันพร่องเสื่อมเสียหายไปค่ะ ให้มันมีวัตถุดิบใหม่ๆนะคะ เอาเข้ามาใช้ทดแทนในการสร้างเซลล์ใหม่นั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะของโปรแกรมการรักษาที่ดรีมเอามาใช้ในการกอบกู้ค่ะ ภาวะ skin aging นะคะ ที่เราทำกันอยู่แล้วดรีมมันจะบอกเสมอเลยว่า เราต้องทำนะ สองถึงสาม ครั้งเป็นต้นไปค่ะ ต่อปีค่ะสำหรับคนที่อายุ สามสิบ up แล้วอะค่ะ นี่แหละค่ะ สาเหตุ สอง สาเหตุนะคะ ที่ทำให้ผิวเรามันแก่ตัวลง skin aging นะคะ มันมีอยู่ สอง หลักปัจจัยเลยค่ะ ลองมาเช็คกันดูนะคะว่าเรามีบ้างหรือเปล่าค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ อันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ยิ้มแปร่เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรียกว่าเป็น exogenous factors นั่นเองค่ะ ก็คือปัจจัยภายนอกค่ะ ที่มันมีเป็นสิ่งแวดล้อมอะที่มันมามีผลกระทบต่อผิวของเราร่างกายของเรานะคะ อันนี้เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ แต่อีกปัจจัยหนึ่งอะค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ ก็คือ endogenous risk factor นั่นเองค่ะ ก็คือปัจจัยที่มันเกิดขึ้นในร่างกายเราอะคือยังไงทุกคนก็ต้องเผชิญกับภาวะนี้นะคะ เป็นสภาวะเกิดแก่เจ็บตายค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะอ่ะเรามาดูฝั่งที่มันเปลี่ยนแปลงได้กันก่อนเนาะ เออ จะได้แบบว่าใจชื้นขึ้นนิดนึงค่ะ ไอเนี่ยมันเป็นตัวการตัวร้ายมากเลยนะ จากแต่ก่อนเนี่ยเราคิดซะว่ามันเนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้ผิวเราอ่ะมันคล้ำเสีย ผิวดำอ่ะพูดง่ายๆดำนะคะ ซึ่งพอในยุคเนี้ยยุคที่ดรีมตอนเด็กๆนะคะ คนก็ยังแบบชอบผิวแนว Caucasian ไง หรือว่าเป็น Asian ที่ผิวขาวอมชมพูนะคะ ผิวขาวเอาพูดง่ายๆค่ะ เทรนด์มันเป็นแบบนั้น แต่พอณปัจจุบันน่ะดรีมก็มีคนไข้นะคะ ที่แบบว่าอ่ะพี่ชอบผิวสีแทน เออ พี่เป็นสายฝอแฟนพี่ก็ไม่ชอบแบบผิวขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ มันมีเทรนด์นี้มาด้วยไงคะ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะบอกว่าฉันไม่กลัว แดดค่ะ ใช่เลยค่ะ exogenous อันแรกของเราคือแดดนั่นเองค่ะ คือคนกลุ่มนี้ก็จะแบบไม่กลัวอยากจะเผชิญหน้ากับแดดนะคะ แต่แล้วค่ะ เราบอกว่าโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ เขาก็ประโคมใส่เราเลยนะคะ ว่าให้เราเรียนรู้ค่ะว่าเฮ้ยแสงแดดมันไม่ได้ทำให้เราผิวดำคล้ำเสียอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันทำให้ผิวเราแก่ได้ค่ะ ยู วี เอ ดรีมให้ท่องว่าอะไร คือมันทำให้ aging นี่แหละค่ะ คือทำให้ผิวแก่ ยู วี บี คือ burn นะคะ ทำให้คล้ำเสียค่ะ และ ยู วี ซี ที่เราบอกโอ๊ยไม่กลัวหรอกค่ะ ยู วี ซี มันอยู่นอกโลกนะคะ เข้ามาก็ไม่ได้ค่ะ ไอ้เจ้าเนี้ย C คือ cancer นะคะ ก็คือทำให้เกิดมะเร็งได้ค่ะ แต่ว่าคุณขา โลกเรามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ ชั้นโอโซนก็บางขึ้นค่ะ ในอนาคตถ้าบางลงไปอีกเยอะๆๆๆเนี่ยนะคะ ยู วี ซี ก็จะสามารถทะลุผ่านโลกเรามาได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแสงแดดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี คือไม่ดีทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ดีต่อ skin aging นะ เราพูดในหัวข้อ skin aging นะคะ แต่ไอ้บอกว่าไปทำให้วิตามินดีของเรานะคะ มันเป็น active form ในร่างกาย อันนี้คนละเรื่องกันนะคะ อันนี้เราพูดในภาวะของไม่ดีต่อการเกิดภาวะ skin aging ค่ะ ยกตัวอย่างจากที่ดรีมพูดไปไงว่าเออเทรนด์โลกเรามันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ บางคนก็มีความนิยมชมชอบผิวสีน้ำผึ้งผิวสีแทนนะคะ เราก็โอ้ไม่กลัวแดดค่ะ แต่ว่าจงกลัวเข้าไว้ค่ะ เพราะดรีมมีเคสคนไข้ดรีมสายฝอเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบว่าชอบแดดมากเลยนะคะ แต่แล้วก็ต้องมาเศร้าโศกเสียใจภายหลังค่ะว่าหมอมันแก้หายไหมอ่ะไอ้ที่ความกระดำกระด่างบนผิวเนี่ยเออเพราะว่า คือปกติเป็นคนที่เจอแดดปั๊บก็คือจะนี่เลยค่ะสะบัดผ้านะคะบิกินี่เดี่ยวๆไปเลยค่ะ ไม่ได้มีการเตรียมผิวอะไรก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เขาจะทำผิวสีแทนเขาต้องมีขั้นตอนการเตรียมผิวนะ ไม่ว่าจะเป็นการเอ่อ exfoliating ก่อนนะคะ การขัดผิวขัดตัวนะคะเอ่อเอาพวกเซลล์ผิวเก่าๆอะค่ะ ให้มันล้างออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมีโลชั่นนะคะที่ทาเพื่อที่จะเตรียมเป็นเหมือน pre-tanning lotion อีกอะถูกไหม แล้วก็ในขณะที่ไปอาบแดดเขาก็ต้องทาพวกเป็นกลุ่ม tanning lotion ด้วยนะคะ ที่เขามักจะผสมสารไดออกซีอะซิโตนอะเออลงไปเพื่อที่จะสารตัวนี้นะคะ เมื่อไปถูกกระทบกับแสงแดดปั๊บ มันก็จะเปลี่ยนให้ amino acid หรือว่าโปรตีนในผิวของเราเนี่ยนะคะ เปลี่ยนไปเป็น browning ก็คือสีน้ำตาลนั่นแหละค่ะ ก็ได้ผิวแทนออกมาสวยๆนะคะ ที่เป็นแบบสม่ำเสมอกัน และพวกใน tanning lotion พวกนี้เขาก็จะไม่ได้แบบว่าใส่เอ่อแค่เฉพาะไอตัวไดออกซีอะซิโตนนะ คือเขาก็ใส่ไอพวกสารที่มันกันแดดได้ เอส พี เอฟ อะแต่อาจจะเป็น เอส พี เอฟ ที่ต่ำๆนะคะ ไม่ได้แบบถึงขนาด สามสิบ ห้าสิบ อะไรแบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันมีวิธีการ มันไม่ใช่แบบว่าสะบัดผ้าแล้วก็วิ่งไปท้าแดด มันไม่ใช่ค่ะ กลับมาค่ะที่ exogenous risk factor ของเราค่ะ ปัจจัยภายนอกนะคะที่บอกว่าแสงแดดเนี่ยมันทำลายผิวในสภาวะ aging ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะ burning อย่างเดียวนะคะ เพราะอะไรค่ะ เพราะว่าเรารู้กันแล้วค่ะว่าเจ้าแสงแดดเนี่ยมันทำให้มีผลนะคะ ไปทำให้เกิด ดี เอ็น เอ damage ค่ะ ก็คือการทำลายเจ้า ดี เอ็น เอ นะคะ หรือว่าสารพันธุกรรมที่อยู่ในเซลล์ผิวของเราเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งการทำลายเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำลายแบบเบาๆเบาๆนะคะ ไม่ได้หนักหน่วงอะไรเนี่ย มันก็สามารถเป็นปฏิกิริยาที่ reversible ค่ะ ย้อนกลับได้ค่ะ ก็ไม่เป็นไร แต่บางทีคือมันทำลายซ้ำๆอ่ะ เออ นะคะ นึกถึงคนไข้ที่บอกไปอาบแดดอ่ะ <laughs> ไปอาบแดดนะคะ ทำมันอยู่อย่างนั้นซ้ำๆๆๆๆๆค่ะ มันก็จะเกิดการทำลายเสียหายของ ดี เอ็น เอ ที่หนักหน่วงถูกไหม พอมันหนักหน่วงปั๊บมันก็จะแบบ irreversible เลยค่ะ ย้อนกลับไม่ได้ค่ะ ก็จะทำให้เกิดสภาวะมะเร็งค่ะ <laughs> มะเร็งผิวหนังนะคะ ซึ่งเราจะเห็นเลยค่ะว่าสายฝอทั้งหลายนะคะ มี มีเจอโรคนี้เยอะนะคะ ในของชนชาติที่เขาเป็นฝรั่งอะแล้วแบบเอออยากผิวแทนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาบแดดแบบผิดๆอะค่ะ เมื่อเจอ ยู วี บี ยู วี เอ ซ้ำๆๆๆนะคะ มันก็ทำให้ ดี เอ็น เอ damage อะแล้วก็เอ่อร่างกายเราสารพันธุกรรมเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปได้แบบย้อนกลับไม่ได้นะคะ ก็เป็นมะเร็งได้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่เฉพาะว่า ยู วี ซี อย่างเดียวนะคะ นอกจากนี้พวกสารเคมี pollution ต่างๆ นานานะคะ หรือว่าโลหะหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเกิดกระบวนการที่ skin barrier ค่ะ หรือว่ากำแพงผิวอ่อนแอลง อ่อนแอลง ลอลิง